อบต.หนองหลวงยินดีให้บริการบ่ให้ทุกท่านต้องรอนานสิฟ้าวประสานให้ทันที ทุกฮ้อนมองได้นายกสมัยเป็นเต็มที่ส่วน
สรุปกิจกรรมประจำสัปดาห์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงในรอบวันที่ หก ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง โดยการนำของนางสมัยชนาราชนายกอบต.หนองหลวง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนายสมใจณติพันธ์ปลัดอบต.หนองหลวง ประธานสภาสมาชิกสภาผู้นำชุมชน หัวหน้าส่วนภาคีเครือข่ายเจ้าหน้าที่พนักงาน ตลอดจนประชาชนตำบลหนองหลวง ร่วมพิธีเปิดงานอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นลอยกระทงตำบลหนองหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เปรยโพธิเดชะนายอำเภอเฝ้าไร่เป็นผู้กล่าวต้อนรับ นางสมัยชนาราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ และหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษาประชาชนเป็นเกียรติในพิธี นายยุทธนาศรีตบุตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งได้มอบเงินสนับสนุนจากอบจ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พร้อมด้วยนางสาวประภาสิริศรีตบุตรเลขานายกอบจสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายและเขตพื้นที่อำเภอเฝ้าไร่ ทั้งนี้ยังได้มีกิจกรรมการแข่งขันเชิงอนุรักษ์ประเพณีให้ประชาชนได้ร่วมกิจกรรม เช่น แข่งเรือกระบะปูน มวยทะเล ส้มตำลีลา รำเซิง และอีกหลายชนิดกีฬา กิจกรรมในภาคค่ำได้แก่การประกวดส้มตำลีลา การประกวดกองเชียร์จากตัวแทนทั้ง ยี่สิบ หมู่บ้าน การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง กิจกรรมการเดินแบบการกุศล ซึ่งได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เปรยโพธิเดชะ นายอำเภอเฝ้าไร่เป็นเกียรติร่วมกิจกรรม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วน และท่านผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วนให้เกียรติร่วมเดินแบบการกุศลในครั้งนี้ วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีกิจกรรมในภาคกลางวันได้แก่การประกวดรำเสริงจาก ยี่สิบ หมู่บ้าน ซึ่งในช่วงภาคค่ำมีการประกวดนางนพมาศ สาม ช่วงวัย จากตัวแทนในตำบลหนองหลวง พร้อมทั้งได้มีการสรุปผลการแข่งขัน และมอบรางวัลแก่ผู้เข้าแข่งขัน ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ แข่งขันพายเรือกระบะปูน รำเซิงเยาวชน วิ่งกระสอบ มวยทะเล ส้มตำลีลา และนางนพมาศทั้ง สาม ช่วงวัย พร้อมทั้งชมการแสดงจากศิลปินพรจันทพร เนยพัสวรรณและเต้ยอธิบดินทร์ โอกาสนี้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี กระทั่งงานอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นลอยกระทงตำบลหนองหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนโครงการของคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่มีปัญหาด้านที่อยู่อาศัยให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยผู้บริหารท้องถิ่น ปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขผู้ที่ได้รับมอบหมาย โดยมีนางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในที่ประชุม ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลเฝ้าไร่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง เข้าร่วมการประชุมเตรียมงานประเพณีบุญคูณลาน อำเภอเฝ้าไร่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายกฤตทัศน์ดาหา ปลัดอาวุโสอำเภอเฝ้าไร่ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้าร่วมประชุม โดยมีว่าที่ร้อยตรีพงศิษฐ์เปรยโพธิเดชะ นายอำเภอเฝ้าไร่เป็นประธานในที่ประชุม เวลา สิบสี่นาฬิกา นางสมัยชนะราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง เป็นประธานประชุมปรึกษาหารือการจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบกองทุนบุญผู้สูงอายุ และทำบุญตักบาตร ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ สพอส ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ บ้านโนนมันปลา อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย และมอบทุนทรัพย์ส่วนตัวเพื่อสนับสนุนกิจกรรม ให้แก่คณะนางรำโรงเรียนผู้สูงอายุ พร้อมด้วยนายธงศักดิ์โพหนองโคก รองนายก นายสมใจณติพันธ์ ปลัดอบตหนองหลวง หัวหน้าส่วนเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการ ณ ศาลาเรือนไทย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง โดยการนำของนางสมัยชนาราช นายกอบต ลงพื้นที่ร่วมกับกองสวัสดิการสอบข้อเท็จจริงผู้ประสบปัญหาทางสังคม ห้า ราย ในพื้นที่ตำบลหนองหลวง พร้อมด้วยนายธงศักดิ์โพหนองโคก รองนายก นางสรารัตน์ศรีอุดร รองประธานสภา นางสาวเยาวนาถศรีตบุตร ผอ.กองสวัสดิการ หัวหน้าฝ่ายและนักสังคมสงเคราะห์ เพื่อนำเสนอเข้าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองคายพิจารณา เพื่อรับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาท โอกาสนี้นางสมัยชนาราชได้มอบเงินส่วนตัวช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง โดยการนำของนางสมัยชนาราช นายกอบต พร้อมด้วยนายสมใจณติพันธ์ ปลัดอบต นางสาวจินตนาศรีสุพรรณ รองปลัด หัวหน้าสำนักปลัด ผู้อำนวยการกอง ประชุมหารือการจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนกองทุนบุญผู้สูงอายุ และทำบุญตักบาตรศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ สพอส ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ตำบลหนองหลวง